นี่คือการแก้ ถนนฝุ่นอย่างง่ายๆราคาถูก โดยใช้ ยางมะตอยรองพื้นสูตรน้ำ ยางมะตอยรองพื้น ประเภทแยกตัวช้า สัดส่วนที่ใช้ คุ้มค่าที่สุด 1 ถัง 10 กิโลผสม น้ำ อีก2ส่วน 1 ถังเท่ากับ เราผสมได้3ถัง แล้วก็มาสาดให้ทั่ว ตกต้นทุน เมตรละ 50 บาท เดี๋ยวเทียบตัวอย่าง ก่อนและหลัง นี่ตัวอย่าง มันจะเป็นดินเป็นฝุ่น แต่พอเราเทไป มันจะเกิดการ ไปเคลือบถนน ทำให้ลดฝุ่น เหมือนคล้ายๆ เคลือบแลกเกอร์ เพื่อให้วัสดุทนขึ้น จุดนี้เพิ่งเท ยังไม่แห้งดี จะไม่ค่อยทน แต่จุดที่แห้งแล้วอันนี้คือจุดที่แห้งแล้ว จุดที่แห้งแล้วมันจะมีความเหนียว ทนทานขึ้น อันนี้เทมา1วัน แต่มันก็คือยาง มันก็จะ ไม่แห้งแบบ 100% เพราะส่วนผสมยางมันจะอ่อนนิ่ม เป็นการแก้ฝุ่นอย่างง่ายๆราคาถูก ใช้สาดไปทั่วๆ ถ้าอยากให้ทนมากๆ ก็สาดให้ถี่ขึ้น นี่ก่อนเทมันจะเป็นดินฝุ่น พอหลังเท มันจะมีความแข็งแรงขึ้น ฝุ่นจะน้อยลงไป 70-80% โอเคครับ เผื่อเป็น ช่องทาง สำหรับคนมีปัญหาเรื่องฝุ่น ลองไปประยุกต์ใช้ดูครับ